สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้กับ ContentAsia
โอ้ค่ะ วันนี้เราก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าสายลับลิปกลอสก็ได้ชิงรางวัลในสาขา comedy ค่ะ ก็ได้ชิงในวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากแล้วค่ะ
ครับผมแล้วก็ มันเป็นเป็นครั้งแรกหรือว่าน่าจะหลายครั้งแล้วกับละครเรื่องบอดที่ได้ชิง
อ๋อค่ะ ก็เราเคยชิงมาตั้งแต่บางระจันนะคะแล้วก็เอ่อก็ก็เป็นรางวัลที่ เอ่อก็น่าภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าเป็นระดับเอเชียนะคะ ก็แล้วในวันนี้เราก็หลาย ๆ ท่านที่ได้รับรางวัลก็รู้สึกเอ่อดีใจด้วยมาก ๆ ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทุกรางวัลเลยค่ะ แล้วก็ของช่องสามด้วยค่ะ
มีมีมองมองเอ่อ ของผลงานท่านอื่นบ้างไหมครับว่าที่ว่าอาจจะแบบ เข้าตาเราบ้าง
ผลงานของไทยเหรอคะหรือ
คนไทยแบบนี้แอบเชียร์เรื่องอื่นไหมครับ
อ๋อเชียร์โอ้โหจริง ๆ แล้วของไทยนี่เราเชียร์ทุกรางวัลเลยค่ะ ก็ดีใจกับทุกท่านที่ได้รางวัลนะคะ ถึงได้ชิงเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะวันนี้ ค่ะ
บุพเพสันนิวาสครับ
ค่ะ
ทำความมหัศจรรย์อีกแล้ว
อ๋อ
เรตติ้งน่าจะถึงห้าไปแล้วช่วง
โอ้โห
ช่วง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 เย็น
สมพรปากนะคะ ขอให้ได้ดังที่บอก
เพราะว่าผมว่าถึงแล้วเพราะวันก่อนถึง สี่จุดเก้า
อ
รู้สึกไงผมว่าเรื่องนี้คือ
ืมค่ะ
คือไม่ไม่ว่า rerun กี่ครั้งเวลาไหนคนก็ยังตามดู
อื
พี่หน่องรู้สึกยังไง
มค่ะ ค่ะก็ดีใจค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะบุพเพสันนิวาสรีรันก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะอเจ้าก็ถือว่าเป็นการชมเอ่ออุ่นเครื่องนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่พรหมลิขิตค่ะ อืม
ผมลิขิตน่าจะได้คิววันไหน
อ๋อพรหมลิขิตก็ต้องรอบุพเพสันนิวาสรีรันจบแล้วก็แป๊บนึงค่ะก็จะได้ชมต่อเลยค่ะ อืม
พี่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 หน่องแบบความคาดหวังประมาณไหนครับตัวตัวพี่หน่อง
โหจริงๆทำงานก็เราก็คิดว่าทีมงานไม่ว่าจะพุ่มกับนักแสดงหรือทีมงานทุกคนก็ตั้งใจดีที่สุดนะคะแล้วก็ ก็เป็นกังวลนิดหน่อยเรื่องความคาดหวังก็ก็แต่เราทำตั้งใจทำงานดีที่สุดค่ะก็ขอให้ได้ติดตามชมกันนะคะ
อย่างอย่างช่วงปีที่แล้วจนปีนี้พี่หน่องก็ยัง เรียกว่าเดินสายรับรางวัลของบุพเพสันนิวาสสองด้วยตอนนี้ยังยังมีเวทีไหนที่ต้องไปอีกไหมครับพี่
อ๋อภาพยนตร์นะคะ ค่ะ
มีเวทีไหนที่ยังต้องไปรับรางวัล
นอกจากสุพรรณหงส์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมี
มีจริงๆแล้วเขาได้รับมาก่อนหน้านี้ก็ได้รับรางวัลระดับเอเชียเป็นเอ่อเป็น Best Film Award นะคะของเอเชียค่ะ อันนั้นก็เป็นรางวัลแรกๆเลยค่ะที่ภาพยนตร์ฉายก็อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของ จี ดี เอส และ Broadcast และก็ทีมงานทุกคนค่ะ อืม
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบพี่หน่องจะมีแรงบันดาลใจที่แบบอาจจะมีละครที่จะเป็นภาพยนตร์ในอนาคตไหมครับคือแบบคิดเล่นๆไปไหม
อ๋อภาพยนตร์ในอนาคตก็เป็นไปได้ค่ะก็เป็นไปได้ก็เอ่อสำหรับ เอ่อบุพเพสันนิวาสสองก็เป็นอะไรที่เอ่อเราก็คิดว่าได้ร่วมงานกับ จี ดี เอส ก็ได้ผลงานที่มีคุณภาพแล้วก็ถูกใจท่านผู้ชมก็ดีใจมากๆค่ะ
ครับ
เอ่อนอกจากนี้พี่หน่องอยากจะมีอะไรอัปเดตในช่วง สามสี่เดือนท้ายท้ายปีนี้แล้วมีอะไรบ้าง
ท้ายปีนี้จะเป็นพรหมลิขิต
ลิขิตอย่างเดียวเลยนะฮะ
อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่พรหมลิขิตแล้วเรื่องอื่นๆเราก็เดี๋ยวจะเอ่อแจ้งทีหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอยากให้งานนี้สำเร็จแล้วก็ออกอากาศเรียบร้อย แล้วก็ช่วงเรื่องอื่นๆก็เป็นช่วงของการเตรียมงานอยู่ค่ะ คงจะได้แจ้งให้ทราบไม่ไม่นานเกินรอค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยนะ
อืม ค่ะ
ทำละครซีรีส์วายก็สำเร็จด้วยจะมีโปรเจกต์ซีรีส์วายเรื่องต่อไปไหม
ค่ะอ๋อสำหรับซีรีส์วายเรื่องแรกที่เราทำพี่จะตีนะเนยค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ แฟนๆก็ให้การต้อนรับแบบแบบว่าอบอุ่นมากนะคะ ก็มีโปรเจกต์จะทำโปรเจกต์ที่สองค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเปิดในเร็วๆนี้ค่ะ
ขอให้คอยติดตามครับขอบคุณครับ
ค่ะอืมขอบคุณมากค่ะ